วันนี้เขามานะคะ เราก็จะได้ระเบียงใหม่ วันนี้เขาจะมารื้อระเบียง
Jag måste hämta in 500 också.
เขากำลัง จะทำระเบียงใหม่ค่ะ ระเบียงเก่ามันหมดอายุเราก็ต้องทำใหม่ มันใช้งานเกิน เวลากำหนดแล้ว เราเฮโดเราก็ต้องเปลี่ยน เขากำลัง ตัดระเบียงเก่าออกค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลย ใบไม้ร่วงหมดแล้ว เขากำลังตัด ระเบียงเก่าออก ระเบียงเก่ามันหมดอายุเราเลยต้อง ทำระเบียงใหม่ ใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิม ระเบียงเก่านี่มันมากกว่า50 ปีแล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ต้องปิดเราใช้ไม่ได้ เขากำลังตัดออก เขาเริ่มมาตัดระเบียงออกแล้วค่ะ ดูดิระเบียงสมัยก่อนเนาะเล็กนิดเดียว ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็จะใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะมันหมดอายุการใช้งาน ระเบียงใหม่จะใหญ่กว่ากว้างกว่า แต่เราก็ต้อง เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีก เขาตัดออกแล้วนะคะ ตัดในส่วนที่ยื่นออกไป เป็นอุปกรณ์ การทำงานของเขาค่ะเป็นรถยก นี่เขาทำ ใส่ระเบียงใหม่นะคะ น่าจะเสร็จอาทิตย์หน้านะคะ และอาทิตย์หน้าจะให้ดูว่ามันสวยไหม ระเบียงเก่ามันเล็กนิดเดียว แล้วมันหมดอายุการใช้งาน อันนี้เป็นพนักงานมาจากโปแลนด์นะคะ เขาจะทำแค่หลังนี้หลังเดียว และปีหน้าเขาจะมาทำต่อหลังอื่น ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้ใช้นะคะ แต่แอบเอาเก้าอี้มา เอาโซฟามาใส่นั่งดู จะประมาณนี้ค่ะ